โหเหนือจาก breaking news ครับล่าสุด CNBC รายงานนะครับ ได้รับคำยืนยันจากเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวว่า ภาษีที่ทรัมป์หรือสหรัฐเก็บมาตอนนี้กับจีนเนี่ย เมื่อวานนี้คือตัวเลข 125% ถูกไหมแต่ล่าสุดเนี่ยยืนยันตัวเลขที่ 145% นะครับ 145% เนื่องจากว่าไอ้ 125% เมื่อวานนี้ที่ยืนยันเดินหน้าขึ้นเก็บภาษีจีนเนี่ยแต่เว้นไป75ประเทศเนี่ยนะ เก็บจีน 125 เนี่ยยังไม่รวมภาษีที่ขึ้นก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์อีก 20% นะครับ ตอนนั้นน่ะทรัมป์ลงนามปรับขึ้นภาษีจีน 20% เพราะว่า เป็นการลงโทษ ที่จีนปล่อยปละละเลยนะครับไม่เข้มงวดทำให้ยาเฟนทานิลซึ่งสหรัฐตีว่าเป็นยาอันตรายเนี่ยรั่วไหลเข้าที่ประเทศสหรัฐตอนนั้นขึ้นไป 20% ดังนั้นเมื่อบวกเสร็จเรียบร้อย พุ่งไปทะลุ 145% นะครับท่านผู้ชมขณะที่บ้านเรา 10 โมงเนี่ยนะในตอนตลาดหุ้นเปิดเอา3ดัชนีหลักๆนะครับ ทั้งดัชนีดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ เอาเป็นว่าร่วงกระจายติดลบ 4-6% ทั้ง3ดัชนีโอ้โหคือเละตุ้มเป๊ะจริงๆดังนั้นนี่เป็นตลาดภาพรวมที่เกิดขึ้นสหรัฐท่านผู้ชมจับตาดูวันต่อวันนะครับเดี๋ยวดูจีนว่าจะเอาไงต่อไปเอา โอ้โหเละตุ้มเป๊ะจริง